สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น วันแรกรีแรงค์ใหม่นะครับ วันนี้ก็ อาร์ พี ใหม่ด้วยนะครับ ที สาม เอส เก้า แล้วนะตอนเนี้ย นี่ เริ่มต้น ซีซั่นใหม่เริ่มขึ้นแล้ว นี่เลย อาร์ พี เอ็ม สิบเจ็ด นะครับ นี่คือชุด เราอัปเกรดกันเลย อันนี้คือผมซื้อล่วงหน้าไปแล้วนะครับ เป็นซื้อทีม อาร์ พี เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นกล่องนี้ด้วยนะครับ ซื้อตรงนี้สี่กล่องนะ ตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบแล้วนะครับ คะแนนนี้มีหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ใช้บัตรในคลังได้ด้วยนะครับ นี่มีแต้ม มีแต้ม เอ็ม สิบเจ็ด อยู่ สองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับในคลัง ในส่วนตรงนี้ก็ อันนี้ถ้าใครเปิดแบบ เก้าร้อย ยู ซี ก็มารับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น อีโม มา ในส่วนตรงนี้ เปิด อาร์ พี ติดกัน สาม ซีซั่นจะได้รับฟรีนะครับ ถ้ายังไม่ถึง สาม ซีซั่นก็ต้องซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู ซี เดี๋ยวเราจะรับของรางวัล อาร์ พี กันเลยครับ อันนี้ผมเลือกเป็น ยู ซี นะครับ จะมีให้เลือก ยู ซี กับเป็น G นะ ถ้าเป็น ยู ซี ก็จะได้คืนมา สามร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับ อันนี้เป็นปืน แว่นตา อันนี้หมวก นี่ที่ห้อยกระเป๋านะครับ เครื่องบิน อันนี้ อีโม สกินคาสวยนะครับ ชุดเลเวลห้าสิบ หมวก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทีม อาร์ พี นะครับ อันนี้ก็ไปเข้ากันได้นะ ก็จะได้ของรางวัลเยอะนะครับนี่ อันนี้จำนวนคนที่เปิด อาร์ พี อันนี้ก็เป็นรางวัลนะครับ ความก้าวหน้า ในส่วนของกล่องที่ใช้แต้ม อาร์ พี เปิดก็จะเป็นชุดแดงนะครับ เป็นของซีซั่นเก่านะ ซีซั่นสิบเจ็ด นี้บางอย่างผมก็มีเยอะแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิดตอนนั้นก็มาสุ่มกันได้นะครับ อืม ในส่วนของสถานี supply ก็แลกรางวัลก็จะมีชุดแหล่ชมพูนะครับ เป็นชุดทองดำ อันนี้วิบวับวิบวับเป็นชุดกวางนะ กวางทองคำ แล้วก็มี skin พี พี ไบซันนะครับ ส่วนของอื่นรางวัลอื่นๆก็เหมือนกัน เหมือนเดิมซีซั่นที่แล้วเลย